สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ทางประเสริฐผลยูสตาร์สาขาหนองบัวลำภูนะคะ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เราได้ปล่อยรถตัวฟอร์ดเรนเจอร์นะคะฟอร์ดเรนเจอร์ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้ารับรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรับรถได้จริงนะคะ ค่ะคือสอบถามความพึงพอใจของลูกค้านะคะ ว่าได้รับรถจริงหรือไม่จริงนะคะหรือลูกค้าได้รับรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ ออกง่ายค่ะ สามวันอนุมัติ
อนุมัติรับ
อาชีพ
รับได้จริงเนาะ
อาชีพ ค่ะ
รับจริงอาชีพลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
เกษตรค่ะ
เกษตรกรสามวันอนุมัติเลยนะคะ รับรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมคะเอ่ออันตัวนี้คือเราได้ออกไปทำสัญญาที่บ้านหรือยังไงคะลูกค้า
ค่ะ ไปทำสัญญาที่บ้านค่ะ
ไปทำสัญญาที่บ้านคือลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเห็นรถวันนี้เป็นวันแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยถูกใจไหมคะลูกค้า
ค่ะ
สวยถูกใจนะคะ ค่ะสำหรับก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องฝากทางประเสริฐผลยูสคาสาขาหนองบัวลำภูด้วยนะคะ มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะคะ บริการนอกสถานที่ขอให้ลูกค้าโทรมานะคะ ทางประเสริฐผลยูสคาสาขาหนองบัวลำภูพร้อมทำทุก ที่ให้ลูกค้าสะดวกนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เซลนางนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ นะคะ ฝากเบอร์ไว้ด้วยค่ะ